เอาโอกูออกว้าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมสกายชาติ Sky Game นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Slide in the Woods นั่นเองคือเกมนี้ครับก็เป็นเกมเกี่ยวกับสไลเดอร์สยองขวัญอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเราเข้าไปดูกันดีกว่าไป โอเค ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสยองขวัญอีกแล้วนะครับ ข้างหลังนี้เล่นเกมแนวสยองขวัญทั้งนั้นเลยนะ นี่คือเราต้องลงสไลเดอร์ใช่ไหม เนี่ยอ๋อ โอเค โอ้ยไม่ไหล <laughs> ไหลออกมาได้ด้วย เข้าไป ปึ๊บ เอ๊ะเหมือนเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะ นี่เรายิ่ง สไลด์คือ เราสไลด์หนึ่งรอบได้มันใช้เวลาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมมันถึงค่อยๆมืด โอ้ what มองไม่เห็นอะ อะไร เสียงอะไร อะไรอะไฟฉายเหรอ ไฟฉายที่ตกอยู่โชคดีที่ยังมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน โอเค โอ้ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ แสดงว่ามีตัวอะไรแน่เลยแถวนี้ เดี๋ยวนะแล้วเรา ต้องลงสไลเดอร์ต่อเหรอ เป็นผมนี่ผมกลับบ้านตั้งแต่รอบที่2แล้วนะ ไป ไม่มีอะไรแปลกๆนะ ท่านผู้ชมเคยมาเล่นสไลเดอร์ตอนกลางคืนไหมครับ แน่นอนว่าผมไม่เคยผมก็ไม่อยากด้วย อะไรเอ่ย โศกนาฏกรรมในเมืองเล็กๆกรณีผู้สูญหายในเมืองเล็กๆยังคงไม่คลี่คลายและมีการระบุไว้ว่าหายไปทั้งเด็กและผู้ใหญ่นักสืบที่ทำงานในคดีนี้ให้ความกระจ่างถึงลักษณะเฉพาะของคดีนี้โดยระบุไว้ว่าราวกับพวกเขาได้หายไปในอากาศโดยขอให้ผู้ใดมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้พบเห็นผู้เสียหายให้ติดต่อเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายทันที ที่ผมอ่านคร่าวๆท่านผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงภาคแล้วแต่ว่าผมสรุปคร่าวๆได้ประมาณว่า มีเด็กหายจากการลงสไลเดอร์เหรอ เราควรจะลงต่อไหมอ่ะ <laughs> ไปต่อก็ได้ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเสียงอะไรอะ วิ่งไม่ได้ด้วยโอเค ถ้าวิ่งไม่ได้ก็แสดงว่าไม่มีอะไรแปลกๆที่จะมาวิ่งไล่ตามเรา ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคไม่มีอะไร <laughs> ไป เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ อย่านะ อู้หู เพิ่งสังเกตเมื่อกี้ อู้หูขอหลับตานะ อุ๊ยอะไรอ่ะ ตกใจหมด โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย What แล้วเรายังจะลงไปอีกเหรอ เรายังต้องลงไปอีกเหรอ ทั้งที่เห็นแล้วว่ามันมีอะไรอ่ะเราต้องลงไปอีกเหรอ มีอะไรนะ อย่านะ ต่อยนะ อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ อย่านะอย่านะ What ไม่ใช่ละอันนี้ นี่มันคืออะไร อะไรอ่ะกดค้างแล้วกด space bar ค้างแล้วปล่อย เพื่อเดิน อ๋อ อ๋อโอเคโอเค เราจะอัด boost ตัวอ๋อมันกับเราติดอยู่ในสไลเดอร์ป่ะเราก็ต้องmove ตัวเองใช่ไหม นี่มันมีอย่างนี้ให้มันมี clown meter คืออะไรอ่ะคือ มันจะมีตัวอะไรตามมาเรามาเหรอ เสียงอะไรอ่ะ ถ้าจะไม่ดี ไปครับ โอ้ติดสไลเดอร์ อือ อือ อ๋อ อือ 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 อือไป โอเคอึ๊บโอเค อะไรอ่ะ What นี่คือสไลเดอร์เหรอไม่ใช่นี่มันคือโซ่มันก็เป็นดินแดนใต้โลกอะไรสักอย่าง ที่ เราขึ้นไม่ได้ใช่ไหม มันจะโอเค มันคือตามบันไดครับ โอ้ มันก็เป็นแบบดินแดนที่ถูกยึดด้วยอะไรบางอย่างเหมือนมีโซ่ดึงเอาไว้อะ เยี่ยมเยี่ยมมาจาโมโจจ้า โอ้ยเย่อะตกใจหมดเอเวน ซึ่งช่วงนี้นะครับผมต้อง คอยระวังเรื่องคำหยาบดีๆนะครับเพราะว่างั้น YouTube เนี่ย ใส่เหลืองได้กับคลิปวิดีโอผมง่ายมากๆเพราะฉะนั้นผมจะ เพื่อผมตกใจผมอาจจะพูดอะไรแปลกๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันเป็นปกติของผมนะ ผมมี2อย่างนะ ตกใจแล้วด่ากับตกใจแล้วพูดไม่รู้เรื่อง นะครับเพื่อไม่ให้คลิปผมติดเหลืองได้ง่ายนะ เอาล่ะนี่คืออะไร อ๋อเมื่อกี้ปะ เผลอโอเคเราอย่าพูดนะ ผมค่อนข้างจะเสียวการติดเหลือง เมื่อกี้เหมือนเป็นร่างของใครบางคนนะครับ โอ้โหต้อนรับอย่างดีเราควรจะเข้าไปใหม่เป็นผมผมจะเดินกลับลงไปแล้วก็ปีนสไลเดอร์กลับ <laughs> คือยอมเจ็บ หัวใจเหรอ เราวิ่งไม่ได้ใช่ไหมโอเคถ้าวิ่งไม่ได้ก็แสดงว่าไม่มีตัวอะไรไล่ โอ้โหปิดเลย มันเหมือน คือหัวใจเหรอ กด E เพื่อ remove โซ่ E remove E เพื่อ ลบโซ่ออก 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 ไปเลย นี่คือ อะไร อะไรอะ กด E เพื่อ ให้ อาหารพวกมัน นี่คืออาหารเหรอ ฟีดเต็มหมายความว่ายังไง อันนี้คืออย่าบอกว่าเป็นร่างคนเหรออยู่ในถุงเหรอ เอาโอกูออกเว้ย อะไรอ่ะ ใครอ่ะ โอ้โหไป ไป อย่ามายุ่งอย่าตามมาอย่าอย่า อย่า อย่าอย่า อี ไป ไป เออ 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 มันตามมาแล้ว เออ ไป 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 เออ เออ ไป เออ ไป เออ ไปไปไป โอ้โหไม่หมดมันไม่หยุดไม่หย่อนมันไม่มีวิ่งแต่มันให้คานแทน โอ้โหหนักกว่าวิ่งอีก ผมไม่อร่อยหรอกอย่ากินเลยอย่ากินผมเลย ไป มันกระดึบช้าจังวะ มึงกำลังจะตายมึงวิ่งช้าไอ้มึงคานช้าเหลือเกิน มองไม่ได้ด้วยมันมืดเกิน ไปไหนอีกทีนี้ ไปไหนเอ่ย เราจะไปโผล่ที่ไหน เฮ้ยขนลุกเลย ขน What อ๋อ อ่ะฮะ เอ้า Slide in the Woods by Johnny Games อ้าว แล้วปิดเกมอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> แล้วเดี๋ยว แล้วคือ ปิดเกมกูงี้เลยเหรองั้นเราก็ปิดหน้านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมผมก็ เห็นแค่มือผมแล้วกันนะ ก็เกมนี้ เกมมันสั้นนะแค่ประมาณ10 นาทีเองอะ ก็ ถือว่า หลอนเอาเรื่องเลยนะ แต่ที่ผมเล่นมานี้มีแต่เกมแบบ ที่มันมีผีจริงๆอะที่มันไม่ใช่เกมแบบ สยองขวัญเฉยๆอะนี่มันมีแบบมันมีผีจริงๆอะ ไม่ผมหาไม่ได้สักทีวะโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ